รีวิวระบบเสียง โกลด์สตาร์ ซาวด์แอนด์ไลท์แอนด์สเตจ แห่งบ้านฉางระยองว่าเขาดียังไงเดี๋ยวพาไปดู <laughs> จากไปเลยครับท่านสุดยอด
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
ซับเบสข้างละ12 ใบ ใช้ตู้ของ PN Sound Audio โอ้โห อย่างแจ่มแม่อย่างจ้าบสุดยอด เสียงกลางแหลมข้างละ 8 ใบ ใช้ตู้ของ CN Audio เฉียบ Power ใช้ของ J เล่ Audio โอ้โห อย่างแจ่มแม่สุดยอด มอนิเตอร์ใช้ของ CN Audio กับ Audio Jockey อย่างเท่กันเลยทีเดียว คอร์สใช้ของมาลานี่ สุดจ้าบ Stage Box ใช้ของ Behringer S32 แหมมาตรฐานอย่างจับ มิกเซอร์ใช้ของ Behringer X32 แหมอย่างเท่กันเลยทีเดียวจ้ะสุดยอด
พักหายใจในช่วงนี้สักครู่ด้วยแล้วกันครับ ในดูเมืองเพชร น้องยังแข็งได้เธอว่ายังไงลองแลดูที ว่าอ้อ สาวปากใต้หนุ่มเพชรบุรีถึงบ้านเราไกลเพียงอย่างนี้ ก็ใกล้กันที่อยู่ ใจ
ต้องมีลา ปลายฟ้า ให้เขาพายัง บ่เคียดบ่คงบ่จมไม่ยัง ระหว่างทางน้องมีความสุขในนั้น ยังดีที่ได้เริ่มต้น น้องเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ฝันที่ว่าเอาไว้ คงบ่แม่นน้อง สุดท้าย ขอบคุณพี่น้องด้วยนะคะ พอเต้นใครร้องได้ช่วยกันหน่อยเด้อ มาส่งเจ้าไว้สำนีนะ ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่คงบ่จมอีหยัง ระหว่างทางน้องม ความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น น้องเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ฝันที่ว่าเป็นผัว คงบ่แม่นน้อง สิพา ไป นา มาส่งผู้ใด ทางโชคดีเด้อนาสมหวังที่ปลายฟ้า ขอบพระคุณเสียงปรบมือแล้วก็เงินรางวัลที่มอบให้ด้วยกันละกันค่ะช่วงนี้นะคะมีข่าวดีจะบอกตอนนี้บางนัดของเราเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันนะคะขอเสียง FC บางนัดฟิวเจอร์แบนด์หน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้มาถึงแล้วมาถึงแล้วตอนนี้อยู่กับพวกเราทีมงานบุรีแบนด์ไปก่อนในช่วงเกือบท้ายๆแล้วกันนะคะอ่ะผลงานเพลงต่อไปขออนุญาตมอบพิเศษสำหรับผู้ชายที่มีเมียแล้ว ใครมีเมียแล้วส่งเสียงหน่อย ใครมากับเมียส่งเสียง น่าสงสาร <laughs> อ่ะไปกันต่อสำหรับผลงานเพลงในช่วงนี้ค่ะเฮ้ยเฮ้ย คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตที่จีบก็แบบว่ายังบ่รีบมีผัวปานใดดอกเด้อ หากลอยเมียมา เอาเงินทองเป็นข้อเสนอก็พอมาเบิดแล้วเธอผู้บ่าวเมียเผลอคือจังบักอาย เป็นผัวพันแล้ว บ่สิเป็นผัวไผ ยันแค่ไอ้น้ำมาจีเอาหัวโถน้องอ่อยไฟ ขันบาปเมียมา ย้อนมาเป็นสาเหตุหัวใจน้องของบาปแห่งได้ ที่ต้องกลายเป็นผัวกันนะ บ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีใครถ้าอายสมีกับลูกอายแล้ว หัวโตอยู่นะบ่ต้องกักมามันบ่แม่นแนวบ่โสดระเบิดสิแล้ว
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู จุกรู